ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดสี่กับเก้า ฟันเก้า เจาะสามหนึ่ง สามสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เม็ดเดียว เก้าห้า ชุดสามตัว สองเก้าห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง และสามสองหก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ